ภาพจาก Facebook ของคุณนิชาธุวธรรมค่ะ คุณนิชาได้ขึ้น Facebook ไปเมื่อสองชั่วโมงที่แล้วนะคะ คุณนิชาหิรัญบุรณะธุวธรรมขึ้น Facebook เรื่องข้อความที่ทำให้น้ำตาซึม ด้วยความตื้นตันจากเสไก่ พันเอกเกรียงศักดิ์นันทโพธิเดชรุ่นน้องของพลเอกร่มเกล้าหรือที่เธอเขียนว่าพี่เปา พันเอกเกรียงศักดิ์นันทโพธิเดชรุ่นน้องที่พี่เปารักและไว้ใจมาก ในคืนวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ผู้พันไก่โดนระเบิดเคียงข้างกับพี่เปา ถูกนำส่งโรงพยาบาล ยื้อชีวิตอยู่ห้องติดกับพี่เปา อาการเป็นตายก็เท่ากัน เมื่อพี่เปาหมดลม ได้ยินน้องไก่เล่าในภายหลังว่าเมื่อพี่เปาหมดลมได้เดินไปบอกน้องไก่ว่าพี่เปาไปแล้วนะ ไก่ต้องอยู่ต่อนะ นี่คือเรื่องซึ่งคุณนิชาได้โพสต์ขึ้นนะคะ แต่ว่าความคืบหน้าก็คือมีไลน์คุณนิชาได้เผยแพร่ไลน์ข้อความทางแอปพลิเคชันไลน์เนี่ยที่ส่งมาให้คุณนิชาโดยแอปพลิเคชันไลน์นี้เป็นข้อความมาจาก คุณพันเอกเกรียงศักดิ์ค่ะ พันเอกเกรียงศักดิ์เขียนข้อความมาถึงคุณนิชาบอกว่า ผมบวชอุทิศส่วนกุศลให้พี่เปาครับพี่เอตั้งแต่ ยี่สิบห้า มีนาคมครับศึกวันนี้ ขอผลบุญที่ผมตั้งใจปฏิบัติในเพศบรรพชิตส่งผลให้พี่เปามีความสุขในสวรรค์ชั้นฟ้าจากไก่ แล้วก็เป็นภาพของพันเอกเกรียงศักดิ์นันทโพธิเดชรุ่นน้องของพี่เปานะคะหรือว่าเสไก่ที่อยู่ในเพศบรรพชิตค่ะที่ได้บวชแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับคุณเปานะคะแล้วก็ส่งให้คุณนิชาคุณนิชาก็เลยนำขึ้นใน Facebook ว่านี่คือเรื่องราวของความรักความผูกพันระหว่างรุ่นพี่ทหารกับรุ่นน้องทหารสองคนซึ่งถูกระเบิดเคียงข้างกันในวันที่ สิบ เมษายน ปี ห้าสาม คนหนึ่งจากไปแล้วอีกคนหนึ่งยังอยู่ค่ะแล้วเมื่อครบรอบเวียนมา สิบ เมษายนปีนี้เสไก่ได้ตัดสินใจบวชอุทิศส่วนกุศลให้กับ พลเอกร่มเกล้าธุวธรรมค่ะ นั่นคือเรื่องราวจากคุณนิชาซึ่งเป็นเรื่องหนึ่งในหลายๆเรื่อง ในเหตุการณ์ปี ห้าหนึ่ง และปี ห้าสาม ค่ะเป็นเรื่องหนึ่งในหลายๆเรื่องในเหตุการณ์ สิบ เมษายน ห้าสาม ค่ะเป็นคนหนึ่งในหลายๆคนที่ได้รับผลกระทบเป็นชีวิตหนึ่งในหลายชีวิตที่ได้รับผลกระทบร่วมกันในคืนวันที่ สิบ เมษายน ห้าสาม ค่ะ